งานบวชงานงานบุญ งานงานงานดองงานเด้า
เออได้เข็มนะขึ้นไปเทหัวให้ ปวด
สบาย
งานแจกนำ
โอ้ยบอกกูไทยกูตัดเป็นค่ะ
นั่นแหละงานบุญน่ะ
อะมึงละวะ
บุญแจก
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สังสรรค์อีกแล้วนะคะ
โอ้ย
ฉลองอีกแล้ววันนี้ หมูกระทะพี่น้องเอ้ย
สิตัดผู้คนยังแท้ออกเลยเนาะกันเนาะ บ่แม่นอยู่ไทยสิไปตัดผู้คน
มันถามหาอย่าง
อืม
ทำหาตรงดือ
แท้โลด
โอ้ยใจดีใจดี
พี่น้องย่างกุ้งจากฝีมืออาเทนนะนี่
มันมีอยู่ให้มันถือมานำไปหลัดแท้มันซื่อๆ
น่ากินไหม
ไปไปเทใช่
อยู่วัด
คือบ่เอามีดโกนบ่เอามีดโกนบ่เอามีดโกนเลยต้องเด้อ
ต้องเดือมันมีอยู่ให้มันถือมานำ
เทศอยู่วัดเลย
หัวมันเนาะ
นี่นี่
ปุ้ย โอ้ย
เด็กๆมาต้มวงมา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 
ควัก ควักพ่ออีก
โอ้ประตู
เลี้ยงหมูกระทะมื้อนี้ขอบคุณนะคะ พี่น้องใส่น้ำเย็นนะ เอาน้ำก้อนลงมาผมมีน้ำเย็น
ไปจัดมาหนูมา
เอามาพันพันหาแล้วก็ใส่สองพันก็เป็นสามพันหาเนาะบัว
ไปให้ชูสั่งแวะมา
มีแต่น้ำมัน
มันไปกินนั่น
ยังหึง
อืมขึ้นไปต้ม
ต้มในบริดังไฟใส่เตาไว้อันนี้สองเตากันอยู่พี่เบิด
เต่าใหญ่มึงเห็นที่เลยผมมึงก็ไปดังไพ่ถึงแล้ว
อืม
ตอนนั้นบอดามา
เพื่อ เพื่ออันนี้แหละมันก็ได้กิน
แล้วแล้วแล้วเราบ้านเลย
คุณอาก็สิแล้วแล้วแหละอืม
ย่างอีกรอบนึง
กินหมูทะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงบอกก่อน เนี่ยเอือ มาประดามจัน อือจอนนะ
มาประดามจะเจาะเฮ้ยชงได้เฮ้ยน้ำตูนะ
ตัวนี้มัน มันจะเผ็ด อืมตักจาน มาลุงเทน มามามาล้อมวงมามามา ให้มาตำลังกินตำลัง
อ่า มันคือบ่อยากโหมดโพดหมอจ้ะนะ
นี่ผ่านมากันเชื่อมันคือ
อ๋อบ่ได้ขอดพื้น
มันนั่งย้อนท่ากินคือจะน่ายแท้
หมดสองสามโตเลยเด้
มาจอมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวละโต
อีร้อยร้อย มิน ลุกมา ไปหาอาจารย์มาอีก เขากินปิ้งปลาอีหลีเว้ย
พ่อ
ไปเลยบอก ไอ้ติ้งเขากินกันยัง ยังอยู่นอนตายแหละ เอาเขากินมันผิดเลย
ค่ะใส่หัวใจโลด
หัวใจมันอยู่ควันไฟบ่
หัวใจมันบ่ได้เดือดคือถ่านค่ะ มันร้อนแต่มันบ่เดือด <laughs>
อุ้ยหอนจนอยากตายเลย
ร้อนจนอยากตาย อาข้อยก็ได้
หอนอันนี้ลอยลอยเวนเลย
อ้าวโพดอ้าวโพเนาะ จนใจสิหลุดสิขาด
อยากนอนก็อยากนอน หอนก็หอน
โอ๊ย หมอเอ๊ย ไม่ได้ใจเลย ใจเย็นๆ กินหมูกระทะนะพี่น้อง
อันนี้จะเป็นหมูกระทะเนาะ
มันบ่ยังได้ผู้เที่ยวเปิดประตูกันตึงตะตึงตะอยากออกมา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ได้เวลากินแล้วค่ะ
บ่ไปได้นะกล้องอย่าทิ้งนะกล้องอย่าทิ้งนะ
ได้เวลากินแล้วพี่น้อง
ใจ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มันจะไปใส่
แม่นยังก็เดี๋ยวเด้อบะโอ๊ย
จะไปหาอ้ายสิบอกไปใส่อ้ายใส่
นั่งอยู่นั่งอยู่
พี่มาพี่
หิวหยังเดี๋ยวนี้นะ
คันห่างกันเพราะว่า
ไม่
บ่ปะ
ถามหากันคันอยู่นำกันผัดตีกัน
สบายดีเด้อพี่น้อง ได้อยู่หมูน่ะ
หิวหยังเดี๋ยวนี้มึงเล่าดู
มองเข้าช่องเพชรให้นะหรืออะไร
ตอนนี้ยายห่อกำลังตักพี่น้องเอ้ย
เฮาน่ะนั่งเผาซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยฮะกินกุ้งสาม
ราคาเท่าไหร่
เบิ่งโทรศัพท์นี่ก็พ่อเลยเดี๋ยวนี้กินยังอีก
ตัว
หนักลวกบ่ไหมเฮ้ย
หนักรั่ว
ลวก
มันหมูอันนี้นะ
เอื้อยอ้ายอยากกินเป๊ปซี่เด้
ย่ามเขาเป็นเวียกมัน มันเป็นราคาโลด อืม
แคท
เอาได้หยังกุ้งบ่
แม่น
เอาหยังค่ะ
เขาไปปิ้น
อีน้องเป๊ปซี่ขวดหนึ่งอีน้อง
เอาหยัง
บอที่เทนซื้อนมให้ลูก แต่แก๊สหนึ่ง
นะ
สันดา
เนี่ย
มันให้มึงยิบแคท
อาเทนสิจ่าย
หิวหยังยังวะ
หมูมา
ห่วย
อาเทนสิจ่ายแคท
เอ้ยแล้วก็เบิดล่ะ
อ้าว
หิวหยังก็บอกว่าสิหิวหิวอยู่
อยู่บนอะไรเนาะ เออ แล้วจ่ายค่าบักพริกอีก มักพริกไก่สี่หา
เอาลูก
สบายดีพี่น้อง
โล บ่พ่อเกิดบ่พ่อนะแคท
หมูกระทะพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน นี่เด้อนี่เรื่อย
ปู่มาทางล่างกับสี่หาหกตู่
เอ
โอ้
อ
ชานม
นี่แหละกระทะนี่นี่
พอได้กลิ่นแล้วมาแล้วละอีอันนี้
กระทะแน่นอน
กระทะของแท้นะ สุดยอดแซ่บ
กระทะใหญ่กระทะเหล็ก ตัวดีเที่ยวนะ
กินก่อนเฮาก็ได้ อ่า สุกแล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอ้ เอากุ้งมาก็ได้นะ
เราต้องหาเรื่องกัน
กับข้าว
หมดแล้ว
หิวหยังบอกดู หิวหยัง
เดี๋ยวป้ามืดได้กันนะ
เอ้าน้องเคยบอก
บอก
ชุบแล้วปลาหมูนี่
กูไปใช้อีก
ยังยังยังก็เลิกเลยอ่ะ
ทางอายไปแล้วอาจจะกินแล้วบ่ไปนั่งหมูช้ำนี่แหละนะ
เดี๋ยวมือมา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 พี่น้องมา
นั่งหมูช้ำนะครับ
แรง วันจันทร์นะพระผูกแขนให้ดีแท็กดูพี่ มันคาดหลับพากันพุทธแบบไปพุทธ
ไปไปสวนน้ำเตรียมเร็วถึงสอง
ไม่เอ้ยสิบอกสิบอกเลยพวกอยู่น้ำกันเนี่ยเอ้ยเออเอาว่าเอาหลุดเนาะคนทุกคนเลย
วันที่สิบสองบ่
หันหน้ามาสู่ป้าเว้าน้ำหน้ามารยาท
แม่น้องเทนเคยหลาสาวหลา
ยังขาดผู้หนึ่งไอ้มี
พ่อน้องเทนมามีบอกมาอีกแล้ว
มึงว่าเบิดเฮือนเลยแค่กูก็เบิดค่าหนึ่งแล้วสิบอกให้
มานะไปเห็ดอยู่เห็ดกินนั่นแหละนี่บอก
ครับ
สองสามเคยแหละ
เฮ็ดมือไหนกินน่ะเว้ามา
เข้ากับ
จันทร์นี่แหละ
มั่ววันจันทร์นี่ตัว
ตอนสิบ้าย
เด้
โอ้กินงัวบ่เฮ้ย
มั่วตัวสามพันนี่เด้
ครับ
ยันไอ้น้องบ่อิ่มเนาะ
เอาตัวสามพันเอาตัวหาซะอย่าไปลงอีกเลย
ต้องหาพันบ่อยากไปยืมเงินใหญ่ดิ
บ่ได้มีสื่อหนูเด้อ
โอ้ยอยากให้กูบอกมึงบ่มีมึงมันสิแล้วเด้
โอ้ยจะแม่นเด้
เมียน้อยเอ้ย
สบายดี
สาวเอื้อยเอ้ยอาบอกเด้ออาบอกเลยได้
สวัสดีพี่น้อง
ไปเห็ดอยู่เห็ดกินไปปลูกแค่
บ่ไปกินไปกินจะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ปลูกแค่ลาน
อืมไปกินไปจอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้จังได
ออกรวมน้ำกันเบิดเลยกันของหาของตา
ฮู้อยู่ว่าฮู้อยู่ว่าโนสายกิน
เคยหลากับห้ารถไปน้ำและมือนะ
อืม
ครับแข็งบ่
และครับไปหมดแล้วทางดำเดี่ยวเลย
ราชการนำคือละ
มันก็จะไปหอดแต่น้องเคียมอยู่ในทางดำ
บ่นะ มันกับบริไกลนะเลยรักษา
บ้านนะบ้าน
บ้านครัวดำคำสั้น
คำชันเอ๊ะ
กันบ่
อีหมีบ่
บ้านคำสั้น
เอากุ้งให้
มันก็อยู่ที่การครัวดำกับคำสั้น
ห่างกันเติบอยู่
บ่
มันมีป่ายแหวนนะอันนั้นเด้
ไก่กันเลย
เคยกบเคยกลางเคยใหญ่
ล่านะจ๊ะ
แม่ตั้งให้บอซิน
ยังทันชุกจังน้อย
มันสุกแล้วตัก
โอ้ยมันสูงน่ะจะกรอบ
นี่บ่
มาเลยล่ะมา
หอยมิ้นพอพอเท่น
ครับผม
แล้วก็อันนะไปตึกแฮเด้อ
นะครับ
ปลาสิตายบนตึกมาตัวตึกไหว
ครับผมได้ได้ครับผม
มื้อนี้ก็ตายผู้สี่
โอ้ยปลาน่ะพอพอน้องเต้นเอาให้ลงบาทเดียวก็เรียบโลก
น่ะ
หมดเลยเนาะ
หนักน้อยเดียว
อ้าว
เฮ็ดแล้ว
เอ๊ะ
หมูนี่
เอาเอาพระเจ้าหมูน่ะ
จักมันสิย่างจักโต
โอ้ดีจังมา
โอ้ยสูกินกระถากินหอนๆเนาะ
อืมเดี๋ยวจะบ่เข้า
มันจังเหรอ
โทรหาแม่เจ้าเอื้อยพูดเจ้าเอื้อยกับเมื่อบ้านนั่งมาหาโทรศัพท์
ตั้งเฟซให้นั่งไง
เรียบร้อย
ตั้งเฟซแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนเขาชงเขาเป็นเพื่อน
พระเจ้า
พอกูมาเดี๋ยวมึง
อาจารย์ตะเบิกก็ไปโทษติดย่านู้นนี่นะค่ะ
นั่งจะโทรหา
เบิดเด้อบาทนี่
อะไรนะ
ก็สิเริ่ม
จ้านไป
ทยอยบอกคน
จ้านปฏิเดแลนฮอดพุ่นฮอดพี่ชะบึ
เราบ่ได้เบิดบ้านดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พระ
เจดำ
ยกยกเอาเนาะ
น้ำเปิ้นที่โยกก็คือกูนะมาบ่อยู่สหาหมู่บ้าน
เฮ้ยนะ
เดี๋ยวเต้น
นั่นมายกเอาบ่
อืม
หาหมู่บ้าน
แต่สิพอกินจะบอก
แล้ว
เอออันนี้ก็พี่น้อง
แผงเงินหนึ่งมาเป็นเศร้า
เอออันนี้ก็พี่น้องทั้งแม่อันนี้ก็พี่น้องทั้งพ่อ
เอาไป
ว่าจะยกมาบ่อีเนาะเอาไปมาหัวกูจน
เอามาลงตัวน่ะบัด
จะโดดจากบ้า
นี่ตัวนั้นน่ะ
เงื่อนเท้านะนี่มาปะเงื่อนเท้ากับสามเนี่ย
แม่น
อืมเพื่อนกูก็สี่ก็พวกกูได้เพื่อนนี่น้
ต้องหลาต้องหลาก็สร้าง
ครอบครัวนั่นอีกครอบครัวนั่นอีกสี่ครอบครัวนั่นอีกสี่
ำก็กล้วยตัวอีกสาม
อืม
ก็กล้วยแคทอีกสี่
เบิดดังหมด
เบิดละงอตัวหนึ่งแค่สามสี่หลังคานะ
ครอบครัวโน้นอีกหา
อืม
สี่บ่จะว่าพอดีเขาไอ้เพชรก็ขึ้นมาประจัก
แพทย์อีก
ก็โก้แพทย์กับสาม
กูว่าบ่พอเราก็เพิ่มซะราคาหมู
ว่าง่ายสองสามหลังคานี่ก็
ก็
ปรึกษากันเป็นอย่างเลย
คน
งัวเขา
ไปยังนั่นนะ
ยาหมูน้ำบ่ยาบ่พอกินบ่
ต้มเป็ดต้มไก่เอาหมูเอามานะ
นี่มาหามาเด็ดไม่อยู่เรื่องมา
กันแล้วเขาพี่เขาช่วยซื้อหายซองโตมาพอ
คันหมูเนี่ย
หมูนะคันบ่ลาบกับทอดเดี๋ยวบ่ค่อยมีคนกินหรอก
หมูนะกะลาบกะทอดเอ้า
ลาบกับลาบแบบน้ำตกนะ
โอ้ปีกบอก
ลานเด้อพี่น้อง
คันลาบมันก็บ่ค่อย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลี้ยงหมูกระทะหรือว่าหมูจุ่มนะดีแม่งเด้อรวยรวยสบายดี
มายกเอาแต่เอาแต่
แค่น้อย
ใหญ่เนาะปะเนาะ
ได้
เอาแต่กบแต่เงาแต่เข้าว่าซั่นซะ
ตะกบตะเหงาตะเข้ากับประมาณสิบสิบลังคาแล้วมันโมงนะ
เบิดบ้านแล้วนะนำมงนะ
ลูกไผ่ว่าให้เป็นเพื่อนน่ะมันคลั่มบ่แม่นหีดกองเฮาน่ะนั่นให้เป็นเพื่อนมีแต่เอาไปสู่คอวิทย์ซ้ำขึ้นแล้วจังมาหามน้ำถึงเพื่อนน้ำลังตามมันเนาะแต่เฮาแต่งงานคือการวิทย์คลั่มซ้ำขึ้นเฮาก็ไปหามน้ำขึ้น
ขึ้นบ้านงาไปปะ
แม่
ปะปะ
แม่เจ้าสิถืออยู่อีแม่ถืออยู่เอาสิบอกเจ้าเลยนี่แหละโทรคุยกันเลยแหละกับเพื่อนนะพี่น้องเลย
แม่มายืนข้างหลังลูกลูกแต่
เฮ้ยมาจุดถ่ายอีแม่บอกมาจุดถ่ายอีแม่ลืม
สิมาเรื่องมาได้มื้อนี่น่ะเอ็มเป็นคนคนแรกที่สั่งอีแม่สื่อนางกะนาง โดยโดย
แม่สิพงเจ้านะจะไปเห็นเธอไปอะไรอีกนะบอก
บ่ได้เฮ็ด
บ่าวบ้าน เมียที่แท็กเจ้าว่าลายแต่งตัวงามๆเด้ออีเมเด้อสิบอกกันเลยเด้อแรงมันจันทร์นะมาผูกแขนลาน
เงินเขาก็เจ้ากำลังให้
สาววันข้างแล้วไปน้ำลูกแม่เอ้ย มาแต่สาวแต่เสียมัน
ให้แม่มาแต่เช้า
พ่อบ่เพียงยังอยากแต่งกะเว้ากะบอกลูกหลาน
ที่ลงมาแต่เช้ามีวันจันทร์บอก
อ่ะมึงบอกตอนแรกว่ามาแต่เช้า
แรกวันจันทร์แล้ว
ตอนได้แม่กูหน่อย
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เข้ากับกินอยู่นี่ได้ไหม
เบิดแล้วเบิดแล้วหมูสามโล
แรงกับบ่แรงแล้วจากมาตะเว้นน่ะแหละ
แม่มาเลยเปิดแล้ว
มียังแม่เขาสิถามเจ้าผูกแขนร้านไหนแม่แต่ผ้าขาว
โอ้ยแต่แค่จะมีแต่มี
เจ้าผูกคน คือทางผ่านลาว
แน่อยู่แนวกินเนี่ยเนาะอีแม่
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มขนมเนาะแม่
ยาบ่
ขนมมาแล้วผ้าขาว
เด็กๆก็ข้างย่านไปเลย
มันบ่อยาก
แมวกินใส่
มันบ่อยาก
มินี่เอ้ยหอมให้แม่จะได้มินี่
ตาคำเดียว
หรือเอาแต่ไข่
ไข่จะได้
หอมให้แม่
เดี๋ยวขอไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับหัวใจมากินน้ำกันเด้อ